เมื่อการฆ่าเกิดขึ้นอย่างไร้เหตุผล จนผู้ฆ่าไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร จากวรรณกรรมที่ผนวกกับประวัติศาสตร์ชนชาติจีนในอดีต เมื่อทุกฝ่ายต่างแยกตัวเป็นก๊ก มุ่งแย่งชิงความเป็นใหญ่ สงครามเต็มไปด้วยเล่ห์กลสุดแยบยลความเคียดแค้นชิงชัง ต่างฝ่ายต่างห้ำหั่น แม้มิอาจกำชัย ก็ต้องสู้ สุดท้ายจึงได้รู้ ว่าสงครามไม่เคยให้ความดีกับผู้ใด